สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ แวะเพนีนะ ซื้อสตรอเบอรี่มา สอง นี่จะสองถาดนี่นะทุกคน ถาดละ500กรัมนะคะ เราจะมาทำแยมนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันก่อนนะ ทุกคน ตัดก่อนนะทุกคน ตัดออกก่อน แล้วค่อยไปล้างนะคะทุกคน จึ๊บอย่างนี้นะเดี๋ยวค่อยไปล้างออกนะ ถ้าเรา ล้างแล้วมาตัดมันจะเละนะทุกคน เห็นไหม แค่นี้ออกนะทุกคนโอเค ลูกใหญ่มากทุกคน ลูกใหญ่มากเลย วันนี้ราคาถูกมากเลยนะทุกคน ถาดหนึ่งอ่ะไม่ถึงออโรนะทุกคน ถูกมากที่เพนีอ่ะ อันนี้ข้างล่างตัดแล้วนะ อันนี้ มาตัดให้เพื่อนๆดูนิดนึง ตัดหัวเขาออกแล้วเราก็ไปทำ แยมค่ะทุกคน มีน้ำตาลเหลืออยู่พอดี500กรัมนะ เราก็จะใช้500กรัม น้ำตาล500กรัมต่อ ผลไม้1กิโลนะ วันนี้เพราะว่าจะไม่เอารสชาติหวานมากนะทุกคน นะลูกใหญ่มากเลย ข้างล่างตัดแล้วนะ ราคาถูกมากวันนี้ค่ะ ไปเจอพอดีเลยนะ ถ้าไปสายไม่มีนะทุกคน วันนี้ ไปหาหมอมาเลยแวะนะได้มาเนี่ยทุกคน สองถาดเนี่ย ราคาถาดหนึ่งประมาณเท่าไหร่เอง 30-40 บาทนะเนี่ยทุกคนถาดหนึ่ง อันหนึ่งโอเค เดี๋ยวไป ล้างทำความสะอาดแล้วไปทำแยมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูตอนทำแยมเนาะ ทุกคนจะมีฟางเลย มาจากสวนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปล้างก่อนเนาะโอเค ทุกคน 1กิโลนะคะ1กิโลสตรอเบอรี่ ทุกคน วันนี้จะมา ลูกฉ่ำๆนะทุกคน ผ่าไว้ สำหรับกินกับไอศครีมนะแล้วก็จะแบ่งไว้ ทุกคนเห็นไหม ฉ่ำๆแดงๆเราจะไม่ทำแยมทั้งหมดนะคะ ลูกสวยๆนี่ ทุกคนใหญ่มาก ชิมชิม หวานมากเลย โอเค